สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูนุ้ยอีกแล้วนะคะ สวัสดีเทอม2นะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องหน่วยสนุกกับตัวเลขนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาร้องเพลงกันดีกว่านะคะ ชื่อเพลงว่าเลข1ถึงเลข10ไปฟังกันเลยค่ะ 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7อีกทั้ง8และ9 10อีกทั้ง8และ9 10จำให้ดีจำให้ดี1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้ง8และ9 10มีทั้ง8และ9 10จำให้ดีจำให้ดี เด็กๆเมื่อฟังเพลงเมื่อกี้แล้วเด็กๆรู้จักตัวเลขอะไรในเพลง1ถึง10บ้าง อะไรนะเด็กๆรู้จักเลข5ใช่ไหมคะเลข5เป็นยังไงเลข5เป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆรู้จักเลขอะไรอีกนะคะ เลข6เลข6เป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนบางคนยังไม่รู้ว่าเลข1ถึงเลข10มีตัวอะไรบ้างงั้นเราไปทำความรู้จักเลข1กับถึงเลข10เลยดีกว่านะคะ อันนี้เลขแรกคือเลข1นะคะ เลข1เลขต่อไปต่อจากเลขคือเลข2นะคะ ต่อจากเลข2ก็เป็นเลข3ต่อจากเลข3ก็ต้องเป็นเลข4ต่อจากเลข4ก็ต้องเป็นเลข5ต่อจากเลข5ต้องเป็นเลข6ต่อจากเลข6ต้องเป็นเลข7ต่อจากเลข7ต้องเป็นเลข8ต่อจากเลข8ต้องเป็นเลข9ต่อจากเลข9ต้องเป็นเลข10เด็กๆทบทวนกับครูนุ้ยอีกรอบนะคะว่าเลข1ถึงเลข10นี้ เป็นเลขยังไงมีลักษณะยังไงบ้าง อันนี้คือเลขอะไรคะเด็กๆเลข1นั่นเองค่ะ อันนี้ เลขอะไรคะเด็กๆเลข2ค่ะ อันนี้เลขอะไรคะเด็กๆเลข3ค่ะ อันนี้เลขอะไรคะเด็กๆเลข4ค่ะ อันนี้เลขอะไรคะ เลข5ค่ะ อันนี้ล่ะคะ เลข6ค่ะ อันนี้นะคะเลขอะไร เลข7ค่ะ อันนี้ล่ะคะเลขอะไร เลข 8 ค่ะ อันนี้เลขอะไรคะ เลข 9 ค่ะ นี่เลขอะไรคะ เลข 10 ค่ะ เด็กๆปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ต่อไปไปพบกับครูเกตดีกว่านะคะ ว่าครูเกตมีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆทำบ้าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็พบกับคุณครูเกตอีกเช่นเคยนะคะ ในเทอม2นี้ ค่ะเมื่อสักครู่เด็กๆก็ได้เรียนกันเรื่องของจำนวนใช่ไหมคะ ตัวเลขว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมคะไปกับคุณครูนุ้ย ต่อมานะคะครูเกตค่ะ จะสอนเด็กๆในการนับจำนวนค่ะ เดี๋ยวครูเกตนะคะ จะพาเด็กๆลองไปนับจำนวน1ถึง10กันดู ว่าเป็นยังไงนะคะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
เราลองมาเริ่มนับจำนวนกันเลยดีกว่านะคะ จำนวนแรกค่ะ เด็กๆเห็นสตรอเบอรี่ไหมคะ มี 1 ลูกค่ะ ต่อมาค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ มีมังคุดกี่ลูกคะ 1 2 2 ลูกค่ะ จำนวนต่อไป แอปเปิลมีกี่ลูกคะ 1 2 3 3 ลูกค่ะ ต่อมาค่ะ ส้ม ส้มมีกี่ลูกคะ 1 2 3 4 4 ลูกค่ะ ต่อมาแตงโมมีจำนวนกี่ชิ้นคะ 1 2 3 4 5 องุ่น องุ่นมีจำนวนกี่พวงคะ 1 2 3 4 5 6 6 พวงค่ะ จำนวนต่อมา สับปะรดมีจำนวนกี่ลูกคะ 1 2 3 4 5 6 7 7 ลูกค่ะ จำนวนต่อมา เชอร์รี่มีจำนวนกี่ลูกคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ลูกค่ะ ต่อมาค่ะ กล้วยมีจำนวนกี่ลูกคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ลูกค่ะ ค่ะจำนวนสุดท้ายนะคะ ชมพู่มีจำนวนกี่ลูกคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีจำนวน 10 ลูกค่ะ กิจกรรมต่อมานะคะ เดี๋ยวคุณครูเกตจะให้เด็กๆลองนับจำนวนดู ว่าจำนวนในภาพเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่บ้างนะคะ ภาพแรก ภาพผีเสื้อ ผีเสื้อมีจำนวนกี่ตัวคะ ลองนับสิคะ5ตัวใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ภาพต่อมาค่ะ ดอกไม้มีกี่ดอกคะ3ดอก เก่งมากค่ะ ภาพต่อมาค่ะ ผึ้งมีจำนวนกี่ตัวคะ9ตัวค่ะ ภาพต่อมาค่ะ ต้นไม้มีจำนวนกี่ต้นคะ6ต้นใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ รูปสุดท้ายค่ะ แมลงเต่าทองมีกี่ตัวคะแมลงเต่าทองมีทั้งหมด 10 ตัวค่ะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ตบมือให้ตัวเองกันด้วยนะคะ
เป็นไงคะเด็กๆ กิจกรรมนับจำนวนและตัวเลขสนุกไหมคะ ค่ะวันนี้นะคะ คุณครูเกตก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำเพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปไปพบกับคุณครูกล้วยกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้ครูเกตสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูกล้วยอีกแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้เด็กๆได้เรียนกับคุณครูนุ้ยและคุณครูเกตในเรื่อง สนุกกับตัวเลขไป เดี๋ยววันนี้คุณครูกล้วยก็จะมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาทบทวนตัวเลขกันก่อนดีกว่าค่ะ เด็กๆคะดูรูปนี้นะคะว่า มีสัตว์กี่ตัวเอ่ย1ตัวเก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ เด็กๆสังเกตซิว่ามีขนมในนี้กี่ชิ้น 2 ชิ้นเก่งมากค่ะ รูปต่อไปค่ะ รูปต่อไปนะคะ ให้เด็กๆดูสิคะว่ามีลูกอมกี่ชิ้น 3 ชิ้น ถูกต้องค่ะ ในรูปต่อไปให้เด็กๆนับ สัตว์นะคะ มีกี่ตัว 1 2 3 4 ใช่ค่ะ ในรูปนี้มีสัตว์ทั้งหมด 4 ตัวค่ะ ในรูปต่อไปค่ะ ให้เด็กๆนับดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ในรูปนี้มีกี่ดอกคะเด็กๆ 1 2 3 4 5 ในรูปนี้มีดอกไม้ทั้งหมด 5 ดอกค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ในรูปต่อไปค่ะ ให้เด็กๆนับต้นไม้นะคะ ต้นไม้มีกี่ต้น 1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมดกี่ต้นคะเด็กๆ 6 ต้นเก่งมากค่ะ ในรูปต่อไปให้เด็กๆนับดวงดาวค่ะ ดาวในรูปนี้มีกี่ดวงคะ 1 2 3 4 5 6 7 มี 7 ดวงค่ะ ในรูปต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนับ เด็กๆเห็นอะไรไหมนะในรูปนี้ รูปเค้กค่ะ ในรูปนี้มีเค้กกี่ชิ้นคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 มีทั้งหมด 8 ชิ้นค่ะ เก่งมาก ในรูปต่อไปค่ะ ให้เด็กๆนับ รูปวงกลมค่ะ รูปวงกลมในรูปนี้มีกี่รูปนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีทั้งหมด 9 รูปค่ะในนี้ ในรูปต่อไปให้เด็กๆดูสิคะว่า ในรูปนี้นะคะ มีรูปสามเหลี่ยมกี่รูปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หลังจากที่เราทบทวนเลขกันแล้วนะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำนะคะ ก็คือมีแบบฝึกหัดค่ะ ให้เด็กๆได้ไปฝึกเขียนตัวเลข 1-10 ค่ะ แล้วก็มีรูปสัตว์น่ารักน่ารักนะคะ ให้เด็กๆได้ระบายสีด้วยค่ะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกเขียนตัวเลขนะคะ 1-10 แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปกลับมาให้คุณครูได้ชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ในหน่วยเรื่องสนุกกับตัวเลขนะคะ ก็คุณครูขอจบเพียงไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราก็จะมีหน่วยกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เรียนรู้อีกนะคะสำหรับวันนี้คุณครูกล้วยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ